สวัสดีค่ะ พบกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับช่วงเวลาอบตบางบัวทองก้าวหน้าค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานของอบตบางบัวทองค่ะ และเป็นในเรื่องของผลกระทบที่เกี่ยวกับชุมชนในบางบัวทอง หรือชาวบ้านบางบัวทองของเรานี่เองนะคะค่ะ เป็นในเรื่องของที่ชาวบ้านเนี่ยได้สอบถามกันเข้ามามาจำนวนมากเลยนะคะว่า เอ๊ะไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาถึงหมู่บ้านฉันเมื่อไหร่นะคะ ถนนเส้นนี้เนี่ยจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะคะ สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยจะเข้าถึงชุมชนเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้เรานะคะก็เลยจะมาติดตามกันนะคะ ในสถานที่จริง ๆ และให้เห็นจริง ๆ ว่าเราได้ดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ แล้วเรานะคะจะเข้าไปเจาะลึกและพบกับเจ้าหน้าที่ผู้คุมงานจริง ๆ กันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นะคะตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่กับนะคะเจ้าหน้าที่ผู้คุมงานนะคะสิบเอกโชคชัยศรีรัตน์ค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่สั้นๆว่าพี่โชคนะคะ
ครับ ครับ
นี่เป็นโครงการก่อสร้างถนนอะไรเหรอคะชื่อโครงการอะไรคะ
คือ ครับสำหรับตัวนี้เป็นโครงการวางท่อระบายน้ำ ซอยลาดขุนเกล้าหมู่ที่ห้านะครับ ก็เป็นการวางท่อพร้อมบ่อพักคอสลอเนี่ยขนาดหกสิบเซนติเมตรความยาว หนึ่งพัน กับอีกสามสิบเจ็ดเมตรครับ
ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
สัญญาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามเมษายนห้าหกสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าหกครับ
ค่ะ แล้วสิ้นจะสิ้นสุดโครงการนี้เมื่อไหร่คะ แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการสร้างถนนเส้นนี้
สำหรับโครงการวางท่อระบายน้ำจุดนี้นะครับคืองบประมาณก็ สามล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับสัญญาจะสิ้นสุดเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าหกนะครับแต่ตอนนี้ผลงานของการก่อสร้างนี้ก้าวหน้า ตามสมควรคือ ระหว่างนี้ผลงานได้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของโครงการนี้คืออะไรคะ
คือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เกิดขึ้นจากดำริของท่านนายกวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นะครับคือต้องการแก้ปัญหา ปริมาณน้ำท่วมขังในเขตชุมชนนี้ท่านนายกวิเชียรก็เลยมีดำริและจัดทำแผนโครงการข้อบัญญัติปีห้าหกในการวางท่อระบายน้ำเพื่อระบายน้ำ บริเวณของหมู่ห้าเนี่ยลงสู่คลองพิมลราชครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ แสดงว่านะคะถนนเส้นนี้สร้างมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ จากอุทกภัยเมื่อปี ห้าสี่ นี่เองค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็ ก็ที่เรียนไปครั้งแรกคือตอนนี้ ผลงานได้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณงานทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
คาดว่าผลงานตัวนี้จะเสร็จสิ้นก่อนสัญญาครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ปัญหาอุปสรรคหน้างานนี้แทบจะไม่มีเลยเนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นถนน ปิดซอยปิดซอยตันก็คือปริมาณการจราจรของรถเนี่ยมีน้อยก็เลยปัญหาไอ้เรื่องอุปสรรคในการก่อสร้างก็มีน้อยลงช่วยครับ
ค่ะค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ หัวหน้าโชคเนี่ยมีคำแนะนำดีๆอะไรสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาถนนเส้นนี้บ้างคะ
ก็สำหรับ โครงการ เส้นนี้แล้ว ทำเพื่อประชาชนโดยส่วนรวมทั้งสิ้นก็คืออยากจะแนะนำให้ ประชาชนทั้งหมดเนี่ยที่สัญจร ภายในถนนเส้นนี้ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งก่อสร้างของทางราชการที่ที่ทำให้ขึ้นทำที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพราะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองเนี่ย มีความประสงค์เพื่อ จัดทำสิ่งสาธารณประโยชน์ให้กับชาวบ้านช่วยกันดูแลเพื่อจะได้ใช้กันนานๆคือพูดง่ายคือช่วยดูแลทรัพย์สินของทางราชการเนี่ย ให้มันสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาคืออย่างตัวเนี้ยถ้ามันเกิดมีสิ่งอะไรไปอุดตันตามท่อระบายน้ำเนี่ยก็ถ้าชาวบ้านผ่านมาเห็นมาอุดตามร่องระบายน้ำก็เก็บเศษวัสดุออกซะเพื่อจะไม่ให้ไปตันในท่อระบายน้ำไอการระบายน้ำมันจะได้ดีขึ้นก็อยากจะแนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาสิ่งก่อสร้างที่ทางอบต.บางบัวทองทำให้นะครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะหัวหน้าโชคมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆแล้วก็ประโยชน์แก่ชาวบ้านและก็ชาวบางบัวทองทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะนะคะถ้าค่ะชาวบ้านท่านใดนะคะหรือพี่น้องชาวบางบัวทองท่านใดนะคะมีข้อติชมรายการหรืออยากจะเพิ่มเติมคำถามหรืออยากจะได้ข้อมูลดีๆนะคะที่เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนะคะสามารถเข้าไปนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อบตบางบัวทอง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของเป็นเว็บไซต์ของอบตบางบัวทองโดยตรงเลยนะคะเพื่อเป็นข้อมูลสาระดีๆและมีเอกสารมากมายนะคะให้พี่น้องชาวบางบัวทองได้ติดตามผลงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะค่ะในวันนี้นะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะกับภาพเรื่องหลังรายการนะคะที่กำลังทำถนนเส้นนี้ค่ะให้พี่น้องชาวบางบัวทองได้เห็นว่าถนนเส้นนี้จะเสร็จสิ้นและทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ